เจ้าหน้าที่ของอปททั้งหมด และก็เพื่อนชุมชนการท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมเกษมชัยแสงสว่างครับจากหนองกระนมน
ผมสงบลาภปัญญา จากสมหวังที่วังยาง
ผมที่รักทองเชื้อ จากดอนมะนาว
เอาเชิญดิ
ครับผมสานิตจากห้วยดำโฮมสเตย์ครับ
โอเคทางนู้นต่อทางนู้นต่อ
ครับผมนิพนธ์แสวงหาจากชุมชนบ้านเขาพระครับ
ครับพวกเรามารวมตัวกันเป็นกลุ่มมหามิตรครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดที่ได้เห็นนะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็วัฒนธรรม นะครับ เรามองเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในที่นี้นะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาไม่มีการทำลายทิ้งนะครับ แล้วมีการนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับตั้งแต่เรื่องทรัพยากรทางวัฒนธรรมก็เรื่องของเพลงอีแซวหรือว่าเพลงพื้นบ้านนะครับเขาได้มีการนำมาปรับใช้ในการสื่อสาร นะครับ แล้วก็วัฒนธรรม ในเรื่องของการพูดการจาการไหว้นะครับทำท่าทำทางเป็นแบบของบ้านแหลม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์บ้านแหลม
บ้านแหลมเราลืมไป
นะครับ
ช่วยกันทำหน่อย
เมื่อ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
แล้วก็มาแต่งเนื้อหาสาระที่เป็นเกี่ยวข้องกับบ้านแหลมเนี่ยเอามาใส่ในเนื้อเพลงนะครับ เมื่อเนื้อเพลงเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะพูดเล่าเรื่องเป็นสตอรี่ของบ้านแหลมในหลาย ๆ แขนงนะครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติที่นำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นผักตบชวาเอ่ยนะครับ ต้นอ้อเอ่ยนะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับ เห็นมีไข่ด้วยในขนมอะไรนะ ทองพับนั่นเชียวครับ
ทองพับ
มีไข่เขาบอกถามว่าเอ๊ะไข่เนี่ยเอามาจากไหนบอกแถวบ้านมีนะครับ แสดงว่าเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับสำหรับเราจะไปปรับใช้ได้ยังไงนะครับ เราสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเช่นที่หนองกระมนเนี่ยเป็นเชื้อสายลาวครั่งลาวครั่งก็จะมีวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกายที่มีรูปลักษณะ ไม่เหมือนใคร
ใช้แบบนี้
นะครับเอาอย่างนี้ไว้ก่อน เอาอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ
ต้องคล้ายๆเราไว้ก่อน
อย่างเช่นดนตรีเราก็จะไปปรับใช้กับกลองยาวนะครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราไม่มาตลา หุย ฮ่าโฮ
เขายังไม่หิวยังไม่หิว
มีการนำไปปรับใช้กับวัตถุดิบจากธรรมชาติจากอาชีพเราเลี้ยงมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับ
นั่นน่ะ
เราก็นำเอามูลเป็ดมูลไก่มูลหมูมูลควายเนี่ยเอามาทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
โอ้
อันนี้ก็ไปสร้างก่อให้เกิด ทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตในอาชีพได้ทำให้เป็นอาหารปลอดภัยได้ซึ่งที่นี่ก็มีอาหารปลอดภัยวัฒนธรรมอาหารที่สุดยอดเยี่ยมนะครับ
น่ะ โอ้โห โอ้ใช่ใช่ ครับ
มีภูมิทัศน์ภูมิสถาปัตย์นะครับโอ้เขามีการนำเอาต้นทุนทางธรรมชาติเนี่ยมาเป็น มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารอย่างเช่นลงไปในพื้นที่แม่น้ำลำน้ำสุพรรณนะครับ แล้วก็เดินตามรอย
สุนทรภู่
สุนทรภู่นะครับ เดินตามรอยสุนทรภู่แล้วก็เล่าเรื่องนะครับ ว่าสุนทรภู่มาตรงนั้นมาตรงนี้ แล้วก็มีร.5นะครับมา
โอ้เสด็จประพาสต้น
เสด็จประพาสต้นบริเวณนี้นะครับ มี ว่าด้วยเรื่องของ บ้านทรงไทย
โอ้
นะครับ ที่มีความแตกต่างมีความหลากหลายฝาบ้านมีลายนั้นลายนี้
ครับ
อย่างนั้นอย่างนี้คนแถวนี้มีใครบ้างมีบ้านคาราบาว
โอ้โอ้ใช้หมาเฝ้า
นะครับ อันนี้บ้านพี่ชาย
ครับ
อันนี้บ้านญาติกันอะไรเงี้ย้
โอ เล่า
ก็เป็นทำเอามาประยุกต์ใช้เป็นเรื่องเล่านะครับทำให้เกิดการเล่าเล้าพลังทำให้เราคิดว่า
โอ้
อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ แล้วเสร็จแล้วเราก็น่าที่จะไปปรับประยุกต์ใช้เช่นนี้เช่นกันนะครับ
ครับ
เราก็จะไปจัดเป็นชุดแต่งกายของเราคลั่งนะครับ มีการปรับใช้วัสดุจากธรรมชาติ มีการใช้ท้องทุ่งนานะครับ ต้นทุนทางธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ย
ทุ่งนาโมเดล
ท้องทุ่งนาโมเดล เอาไปปรับใช้ทำเป็นสถานที่เช็คอินในทุ่งนานะครับ
โอ้
มีการจัดทำพื้นที่นะครับทำแปลงโคกหนองนาโมเดล
โคก โคกใช่ไหม อ๋อเราต้องเป็นโคก
ซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ของเรา
โอ้
นะครับ มันเป็นอัตลักษณ์ของเรา เราก็สามารถปรับของเราเนี่ยให้ดึงดูดผู้ที่จะไปชมได้นะครับ ส่วนกิจกรรมเส้นทางแล้วก็โปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับ เราเขาใช้เนี่ยใช้วิทยากรที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่วัตถุโบราณเลยจนถึงปัจจุ